ในวันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานนะครับ เรามีเป้าประสงค์ที่จะทำให้เรื่องสามขอขอเลือกขอคืนขอกู้เป็นที่ สนใจของสังคมเป็นกระแสมีคนบอกให้ว่าจะไปออกรายการโหนกระแสนะครับแต่ถ้าพี่หมอกับคนมากันแค่คนสองคนดูสิครับลานกว้างแค่ไหนถูกไหมฮะ ลานกว้างมากมาคงไม่ได้เจอใครนะครับวันนั้นแผนแผนการนะครับที่จะทำก็คือหนึ่งพวกเรามากันร้อยคนขึ้นนะครับมาถึงที่นี่นะครับก่อนเก้าโมงนะครับเพื่อที่จะ ให้ ได้พบนะครับเผื่อพบคุณสรยุทธ์ที่เขาจะมาในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับก็หวังว่าเราจะได้เจอเขาก่อนนะครับ การนัดหมายนะครับหนึ่งนัดหมายที่นี่นะครับก็คือตึกมาลีนนท์ช่องสามนะครับตอนประมาณเก้าโมงของวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ คนอื่นนะครับที่อยู่บริเวณนี้ก็มาถึงนี่ประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับ ถึงเก้าโมงขอให้คนที่นัดหมายที่จะมาช่องสามมาถึงเวลานี้ส่วนคนที่นัดนัดหมายจากที่อื่นอย่างเช่น ตัวสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับ สถานีวงเวียนใหญ่นะครับสถานี ตัวอนุสาวรีย์นะครับให้ไปให้ไปกันโดยพร้อมเพรียงตอน เจ็ดนาฬิกาหลังจากนั้นก็เคลื่อนขบวนมาที่พร้อมพงษ์ก็เดินเข้ามาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับมาให้ถึงช่องสามประมาณเก้าโมงครับหวังว่าจะพบคนทุกคนนะครับและก็หนึ่งร้อยคนมาเจอกันที่ช่องสามมาลีนนท์เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ